5 วิธี ที่จะทำให้คุณเป็นเศรษฐี ง่ายๆให้ทำแบบนี้ สวัสดีครับมาพบกับผม1จรัญ เอี่ยมชัย นะครับเมื่อกี้ได้เกริ่นนำไปแล้วนะครับว่าการเป็นเศรษฐี ง่ายๆทำกันยังไงนะครับผมมี5ข้อมาแนะนำนะครับก่อนอื่นนะครับ คนที่เป็นเศรษฐีได้เนี่ยไม่ใช่ตื่นเช้ามาแล้วคุณจะเป็นเศรษฐีได้เลยหรือว่า ถูกลอตเตอรี่หลายๆใบ เพราะผมเองก็ไม่ได้ซื้อผมว่าคุณบางคนก็ไม่ได้ซื้อเหมือนกันใช่ไหมครับ คนเป็นเศรษฐีเนี่ยเขามีบางอย่าง ที่ ไม่เหมือนคนธรรมดาอย่างเรานะครับเขาทำบางสิ่งที่คนธรรมดาอย่างเราไม่ได้ทำกันนะครับ เขาทำยังไงล่ะครับเขาทำยังไงให้เป็นประจำนะครับมีวิธี อะไรบ้าง ที่จะทำให้เราเป็นเศรษฐีได้นะครับ มี5ข้อง่ายๆ ที่ผมแนะนำกันครับเชิญฟังเลยครับ วิธีที่1การนอนตื่นเช้า อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา นี่แหละครับปรัชญาประจำใจของผม เพราะคนนอนตื่นเช้า ส่วนใหญ่จะร่ำรวยทุกคนนะครับ เพราะว่าคนนอนตื่นสายหรือคนธรรมดาธรรมดาเนี่ย เขาก็ชอบนอนตื่นสายกันนะครับ เพราะนอนตื่นสายก็ ไม่ได้ทันกินคนอื่นเขานะครับ ลองนอนตื่นเช้าดูบ้างครับอย่างคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย เขานอนตื่นเช้ามากวันหนึ่งเนี่ยเขานอน 3-4 ชั่วโมงเองนะฮะ หรือคุณทิมคุกนะฮะ CEO ของ Apple เนี่ยฮะตื่นตี 4:30 ทุกวันนะฮะเขาก็มาทำกิจวัตรประจำวันทำอะไรหาความรู้ใส่ตัวนะฮะเนี่ยแหละฮะตัวอย่างที่ดีที่เราควรเอาแบบอย่างนะครับ 2. เรียนรู้ตลอดเวลานะฮะ ความรู้คือการลงทุนนะฮะคนรวยมหาเศรษฐีชอบลงทุนนะฮะการลงทุนข้อแรกคือการลงทุนกับความรู้นะครับ การอ่านความรู้ต่างๆคนรวยเขาชอบนะฮะ เพราะว่าอะไรมันทำให้เขาพัฒนาขึ้นทำให้เขามีความรู้มากขึ้นทำให้เขาเอาไปใช้กับงานที่เขาต้องทำมากขึ้นนะฮะ เขาชอบพูดคุยกับคนที่ประสบความสำเร็จด้วยนะครับฉะนั้น คนที่เรียนรู้ตลอดเวลาสามารถรวยได้นะฮะ ส่วนคนธรรมดาเนี่ยที่ไม่ชอบเรียนรู้พอแล้วไม่เอาแล้วฉันไม่อยากเรียนแล้วฉันไม่อยากรู้แล้ว ก็เหมือนอะไรครับเหมือนเราหยุด เรียนหยุดโลกนั่นเองนะฮะตอนนี้โลกเราเนี่ยพัฒนา ไปไกลมากนะฮะจนบางคนเนี่ยตามแทบไม่ทันเลยนะครับฉะนั้น ถ้าอยากร่ำรวย จงเรียนรู้ตลอดเวลานะครับข้อ2 3 กล้าเสี่ยง ไม่กลัวล้มนะฮะ คนรวยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะล้มลุกคลุกคลานไปแล้วทั้งนั้นนะครับเพราะเขาเป็นคนกล้าเสี่ยงไม่กลัวล้มนั่นเองนะฮะ เวลาเขาล้มแล้วเขาจะลุกได้เร็วนะฮะ พอเวลาเขาได้เงินมาเนี่ยเขาจะเอาไปลงทุนในรูปแบบต่างๆนะฮะซึ่งช่องทางมันหลากหลายมากนะฮะในปัจจุบันลองไปศึกษาดูนะฮะว่าการลงทุน มีช่องทางไหนบ้างนะครับแต่ว่า เวลาเขาล้มเขาจะลุกอย่างรวดเร็วนะฮะ เขาจึงเป็นคนชอบกล้าเสี่ยงและไม่กลัวล้มนั่นเองครับ นั่นคือข้อ 3 ข้อ 4 ตั้งคำถามตลอดเวลานะครับ คนรวยชอบตั้งคำถาม ชอบคิดคำถามต่างๆนานาชอบสงสัยนะครับ บางทีคำถามอันนั้นน่ะมันอาจจะเป็นคำถามโง่ๆเหมือนที่เราคิดว่าเฮ้ยมันโง่ๆเอ้ยถามได้ยังไงอ่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นคำถามที่เขาอยากจะรู้เพื่อเอาพัฒนาในชีวิตของเขาเองนะครับฉะนั้น เรา ควรจะมีคำถามตั้งคำถามเพราะคนธรรมดาคนที่ไม่มี มักไม่ชอบถามนะฮะคิดว่าตัวเองรู้หมดแล้วนะฮะฉะนั้นการตั้งคำถามมันทำให้เราฉลาดขึ้นรู้มากขึ้นนะครับนั่นคือข้อ4นะฮะตั้งคำถามตลอดเวลาครับข้อ5สุดท้าย เลิกพึ่งโชคนะฮะ เพราะคนส่วนใหญ่ คิดว่าจะร่ำรวย ต้องพึ่งโชคพึ่งดวงนั่นเองนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยคนธรรมดา อย่างเราเนี่ยก็สามารถรวยได้โดยการเลิกพึ่งโชคพึ่งดวงนะฮะโดยการกระทำ ด้วยมือเราเองนะฮะคนที่เป็นเศรษฐี เขาไม่พึ่งพาโชคหรือดวงนะครับเขาพึ่งพา ตัวเขาเองนะฮะเขาใช้สมอง สติปัญญา ทำด้วยตัวเขาเองนะฮะ ฉะนั้น เราเลิกพึ่งโชคพึ่งดวงกันนะครับเพราะว่าจะนำพาให้คุณสู่ ความสำเร็จและความร่ำรวยได้นะครับ เป็นไงครับ5ข้อจบแล้วนะฮะ ฉะนั้น ทำอย่างนี้สม่ำเสมอทุกๆวันนะครับทุกๆวันตลอดจนเป็นนิสัยนะฮะ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นร่ำรวยขึ้นนะครับ อย่าลืม กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาด ข้อคิดดีๆจากผมนะฮะ1 จรัญ เอี่ยมชัยวันนี้ลาไปแล้วครับ